มาค่ะทุกคนมาดูหอยกัน ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เบิงเบิงเบิง หน้าเต็มจือลือ นี่แหล้วแนวสิกินแลง ดู ก้อยค่ะก้อย คันบ่ก้อยกะ ถ้าบ่ก้อยกะปิ้งค่ะคลุกเกลือ คลุกเกลือกับส้มจักหน่อยแล้วก็ย่างค่ะย่าง ไม่งั้นก็ ทำ น้ำจิ้มสามรส ทำน้ำจิ้มสามรส น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ปิ้งย่างสุกๆแล้วก็อืม เว้ามา เว้ามา แซ่บค่ะพี่น้อง ก้อยเด้อค่ะก้อยก้อยก้อยแม่น้อยสิทำการก้อย ก้อยแหน่เอาไว้ท่าย่าง ย่างแล้วก็เฮ็ดน้ำแจ่ว น้ำจิ้มสามรสขึ้นอื้อสุดยอดเลยพี่น้องค่ะ หอยอิหยังมาหน่วยใหญ่ เพื่อนเพื่อนเอามาฝาก ขอบ ขอบใจหลายๆเด้อคุณเพื่อนเอ้ยฝ่าย คุณแม่แม่ฝ่ายค่ะแม่ฝ่าย คุณเพื่อนค่ะ ขอบใจมากมายเลยเอาหอยมาฝากหอยลูกใหญ่ๆ <laughs> ได้รอบนี้รอบสองเอามาหลายกว่านี้ก็ดีคือกันเด้อฝ่ายเอ้ยฝ่าย <laughs> ขอบใจมากๆเลยค่ะคุณเพื่อน ขอบใจมากๆเลยค่ะ หอยใหญ่หอยใหญ่